สวัสดีค่ะ Soft Skill Insight ในวันนี้นะคะ เราจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ ห้า เทคนิควิธีอย่างง่ายๆ ที่จะเพิ่มทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือ critical thinking ให้กับเด็กๆของเราค่ะ บทความนี้นะคะมาจาก Education Today นะคะในประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งประเทศอินเดียนะเขามีระบบการศึกษาใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกนะคะรองจากอเมริกาแล้วก็ประเทศจีนค่ะ บทความนี้ค่ะเป็นของดรแซมพอลนะคะ เป็น Director นะคะที่จากโรงเรียน Asia Pacific World School นะคะ ซึ่งดรแซมพอลเนี่ยเขาก็ได้สกัดเอามานะคะ ห้า วิธีนะคะ อย่างง่ายๆที่จะช่วยให้เด็กๆของเราเนี่ยมีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า critical thinking ค่ะ Soft Skill Insight by ครูแอมในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ ที่เน้นพัฒนาการเกี่ยวกับ Soft Skill สำหรับเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันองค์กรนะคะ ที่มีความต้องการที่จะพัฒนา Soft Skill ให้กับเด็กๆนะคะ หรือผู้ปกครองที่ต้องการเทรนหรือว่าฟอร์มลูกๆของตนเองก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างง่ายๆจากที่บ้านค่ะ ห้า วิธีง่ายๆนะคะที่ดรแซมพอลนะคะ เขาได้สกัดออกมาว่าถ้าเราเนี่ยฟอร์มหรือฝึกเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เขาจะมีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือ critical thinking แน่นอนค่ะ ถ้าชอบความรู้ดีๆนะคะ แล้วก็ความรู้ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ให้กับเด็กๆของประเทศเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์หรือกดแชร์ในช่องทาง YouTube หรือ Facebook ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นของ critical thinking ค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าในช่วงที่เรายังเป็นวัยเด็กนะคะ เรามักจะชอบตั้งคำถามกับผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้น ทำไมจึงเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ของการพัฒนาให้เขาเนี่ยก้าวไปสู่ critical thinking ค่ะ ค่ะ ดรแซมพอลเนี่ยนะคะ เขาก็ได้กล่าวว่าการพัฒนาให้เด็กๆเนี่ยเขามีกระบวนการคิดนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ก็คือให้พัฒนาจินตนาการของเขานะคะ ซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยเขามีจินตนาการของเขาอยู่แล้ว เพียงแค่ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเนี่ยนะคะ อย่าพยายามไปกรอบความคิดของเขาเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเขามีจินตนาการแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือฝึกให้เขารู้จักวิเคราะห์สถานการณ์ เมื่อเขาวิเคราะห์สถานการณ์แล้ว ให้เขาลองประเมินสถานการณ์นะคะ จากการที่เขาสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะคะ หรืออาจจะใช้ประสบการณ์เดิมของเขานะคะ จากสิ่งที่เขารู้จากคุณพ่อคุณแม่ หรือประสบการณ์ความรู้ที่เขาได้จากที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ลองช่วยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แสดงความคิดเห็นจากสิ่งที่เขาวิเคราะห์ แล้วก็ประเมินออกมานะคะ ร่วมกันพัฒนากระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลนะคะ จะทำให้เด็กที่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีความโดดเด่นเมื่อเขาโตขึ้น แล้วก็ได้เปรียบกว่าเด็กอื่นๆนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาจะใช้ทักษะ critical thinking นะคะ เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ เมื่อเขาต้องเจอกับสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ เมื่อเขาได้รับการฝึกฝน เขาจะสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ ว่าอะไรถูกอะไรผิด ผ่านกระบวนการฝึกการวิเคราะห์และการประเมินมาตั้งแต่เด็กๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า ห้า วิธีง่ายๆที่ดร.แซมพอลเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะพัฒนานะคะ ทักษะ critical thinking ให้กับเด็กๆ มีอะไรบ้างค่ะ วิธีการแรกนะคะก็คือ inculcate reading habits ค่ะ ก็คือการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ เพราะการอ่านนะคะจะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาสามารถเชื่อมโยงนะคะตัวเขานะคะจากสู่โลกไปสู่โลกภายนอกนะคะ ยิ่งเด็กๆอ่านมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยยิ่งเข้าใจคำศัพท์นะคะ สถานการณ์ เข้าใจอารมณ์ เรื่องราว แล้วก็ตัวอักษรมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งเขานะคะอ่านมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ สมองของเขาก็จะยิ่งรวบรวมข้อมูลที่จะต้องนำไปต่อยอดเพื่อการเรียนรู้ในอนาคตได้ดีค่ะ แต่สิ่งที่ผู้ปกครองนะคะจำเป็นที่ต้องฝึกให้กับเขานะคะ ไม่ใช่เขาอ่านไปเฉยๆอ่านอย่างเดียวนะคะ ลองฝึกให้เขานะคะ วิเคราะห์เรื่องราวจากการอ่านนะคะ หรือสถานการณ์ที่เขาไปพบเจอนะคะ ลองฝึกให้เขารู้จักใช้วิธีการเปรียบเทียบนะคะ ว่าสิ่งที่อ่านเนี่ยนะคะ เรื่องเนี้ยอันไหนคือสิ่งที่ดี อันไหนคือสิ่งที่ไม่ดี แบบไหนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพัฒนาทักษะ critical thinking ให้กับเขาค่ะ วิธีการที่สองนะคะก็คือ encourage question ค่ะ สนับสนุนข้อคำถามของเขาค่ะ จากงานวิจัยนะคะ เด็กๆเนี่ยควรที่จะ เอ่อ ได้เรียนรู้นะคะ จากประสบการณ์ของผู้อื่นด้วย เช่นประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ปกครอง เวลาเขาตั้งคำถามมานะคะ แล้วเมื่อเราตอบกลับเข้าไปนะคะ เราจะใช้กระบวนการ ก็คือเราจะใช้ประสบการณ์ของเรานั่นแหละ เป็น เป็นการถ่ายทอดนะคะ ให้เขารู้ อันนี้มันเป็น เป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อจากงานวิจัยเนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญนะคะ ถ้าเขาจะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้จากคนอื่น บุคคลอื่น และการตอบคำถามในสิ่งที่เขาถามนะคะ และการตอบคำถามในสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยยังไม่พอนะคะ เราจะต้องตั้งคำถามกลับ ให้เขาคิดด้วยค่ะว่า แล้วมุมมองของหนูเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ต่อสิ่งที่เราอ่ะถ่ายทอดไปให้เขานะคะ ลองถามเขากลับอีกหนึ่งรอบว่า เอ๊ะ แล้วมุมมองของหนูเป็นอย่างไร หนูคิดอย่างไรนะคะ แล้วทำไมหนูถึงคิดเช่นนั้น ลองใช้การถามแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งดรแซมพอลเนี่ยเขากล่าวว่าจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่จะสามารถพัฒนากระบวนการคิดแบบ critical thinking ให้กับเขาได้ค่ะ ค่ะ วิธีการที่สามนะคะ ก็คือ solving problem นะคะ ฝึกให้เขานะคะใช้และมีวิธีการแก้ปัญหาค่ะ ความสามารถในการแก้ปัญหาเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เด็กๆนะคะ เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเขาในวัยเด็กนั่นแหละค่ะ ซึ่งในวัยเด็กเนี่ยนะคะ เราจะสามารถพัฒนา skill ในด้านของ solving problem หรือทักษะการแก้ปัญหาเนี่ยได้ง่ายกว่าวัยผู้ใหญ่ วิธีการแรกนะคะ ก็คือการกระตุ้นให้เขาเนี่ยลองหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง และรู้จักรับฟังวิธีการแก้ปัญหาของผู้อื่นด้วย อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของทักษะการแก้ปัญหา คือต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาในการตอบคำถาม เพื่อเขาจะได้หาวิธีการแก้ปัญหานะคะ ได้อย่างมั่นใจ research นะคะ เขาก็ได้เน้นย้ำว่าเขาจะมี skill หรือทักษะการแก้ปัญหา เขาจะต้องมีความมั่นใจร่วมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ วิธีการที่สี่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ give responsibility ค่ะ ก็คือลองมอบหมายความรับผิดชอบให้กับเขาดูค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือลองให้เขาได้ออกไปเรียนรู้นะคะ นอก comfort zone ของคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละค่ะ ดูเหมือนยากแต่ไม่ยากนะคะ วิธีการง่ายๆก็คืออลองให้เขาดูแลสัตว์เลี้ยงในบ้านก่อนนะคะ วิธีการง่ายๆเลย พับเสื้อผ้าเอง เก็บกระเป๋าเอง หรือรับผิดชอบเลี้ยงน้องนะคะ สิ่งนี้ค่ะจะทำให้เขาได้คิดนะคะ แล้วก็ลงมือทำ เมื่อเขาเกิดสถานการณ์ปัญหาเกิดขึ้น เขาจะได้ฝึกการเรียนรู้ในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเกิดจากกระบวนการทางสมองนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ บางคนบอกว่าไม่ได้อะคือบางครั้งลูกแบบเราเราต้องเข้าไปช่วยลูกอย่างเงี้ยนะคะ ลองฝึกควบคุมตัวเองก่อน ลองปล่อยให้เขารับผิดชอบงานหรือหน้าที่ของเขาเอง ด้วยตัวของเขาเองก่อนนะคะ แต่ว่าช่วยเหลือเขานะคะ ในยามที่จำเป็นเท่านั้น ช่วยเหลือเขาเมื่อจำเป็นเท่านั้น อันนี้ย้ำเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ปล่อยให้เขาทำเอง รับผิดชอบเอง และเขาจะสามารถคิดได้เองว่าเขาเนี่ยมีความสามารถที่จะแก้ปัญหาได้และทำได้ และเมื่อเกิดสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหานะคะ เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหานั้นด้วยตัวของตัวเอง ดรแซมพอนะคะ เขาได้เน้นย้ำว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคุณพ่อคุณแม่ไว้ใจให้เขารับผิดชอบหน้าที่ด้วยตัวของเขาเอง นี่เป็นจุดเริ่มต้นของ skill ทักษะการคิดแบบ critical thinking ค่ะ วิธีการที่ ห้า นะคะ ก็คือ Playing is the best learning นะคะ การเล่นเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดค่ะ ใน article นี้นะคะ เขาได้แนะนำการเล่นที่ดีที่สุดที่จะช่วยพัฒนาทักษะการคิดของเด็กๆ ก็คือ หนึ่ง เล่น puzzle game สอง เล่นบอร์ดเกม สิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็การเล่นบอร์ดเกมหรือเล่น puzzle game เนี่ยจะไปช่วยพัฒนาทักษะในด้านของ ไอ คิว ค่ะ ซึ่งในงานวิจัยนะคะ เขาก็ได้ยืนยันว่าถ้าเด็กเล่นบอร์ดเกมหรือ puzzle game บ่อยๆเนี่ยนะคะ เด็กเขาจะได้ค้นพบ skill ในด้านของการวิเคราะห์บางอย่าง ที่เกิดจากการเล่นเกมนั้น ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้อยู่ในทฤษฎีการเรียนรู้นะคะ แต่มันเกิดมาจากกระบวนการทางสมองของเขาที่ได้ฝึก นอกจากนี้นะคะ นอกจากการพัฒนา ไอ คิว และก็กระบวนการคิดวิเคราะห์แล้วเนี่ย เขายังได้ฝึกในส่วนของ soft skill ก็คือทักษะการทำงานเป็นทีม น้ำใจนักกีฬา ความเป็นผู้นำ และความคิดสร้างสรรค์ผ่านทางการเล่น ซึ่งเป็น skill ที่สำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งทักษะเหล่านี้เป็นทักษะเป็น skill ที่เชื่อมโยงกันไปหมดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วพวกเราเนี่ยควรที่จะส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีเวลาเล่นที่เหมาะสมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ห้า วิธีนะคะ ง่ายๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะฝึกเด็กๆให้มีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือ critical thinking ได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ วันนี้นะคะ Soft Skill Insight by ครูแอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ